ถ้าไม่ได้เป็นช่วยเลี้ยงมาตามหรือเปล่านะทำไมมันมาอีกตัวหนึ่งละ
สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆนะครับ แล้วก็สมาชิก
ยังไง ยังไง
นะครับเพจบ้านกูมีดี FC นะครับ
อ้าวไหนตามค่อยไปนี่ มังกรเอ้ยไม่ใช่สิงโตของ
<coughs> คลิปนี้นะครับ เราก็มาอัปเดต
กอนแซวยิ้มตื่นกันไหมเหมือนคนตื่นเลยอะ
วัตถุมงคลของ หลวงพ่อกวยนะครับ ที่เข้ามาใหม่ในวันนี้นะครับว่า มีอะไรบ้างนะครับ <coughs> สำหรับพี่ๆหลายๆคนที่ติดตามอยู่นะครับขอบคุณลูกค้า
แต่ได้ด้วย อะไร
ที่ไว้ใจผม
อะไรโต
นะครับ ที่อุดหนุนนะครับ วัตถุมงคลของหลวงพ่อกวยนะครับ กับทางเพจบ้านกูมีดี FC นะครับ ต้องขอบคุณมากๆนะครับ วันนี้เราเอา พระขุนแผนนะครับ องค์นี้นะครับเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ เป็นพิมพ์ทรงพลใหญ่นะครับ
เรื่องปกติเวลาง่วงแต่พอกิจกรรมแม่ค่ำ
ทรงพลใหญ่ แสงมันสว่างไปหรือเปล่า
ไม่มีคำว่าง่วง ต้องมาแปลไทยให้ด้วยใช่ไหม
นี่นะครับ เบาแสงให้ลงมาหน่อยแล้วนะครับ ก็มีสัดส่วนนะครับ สวยงามนะครับ พิมพ์ทรงชัดเจนนะครับ หน้าตา ติดเต็มนะครับ แล้วก็นี่ครับเนื้อหา มวลรวมนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ พระอาจจะถูกเก็บรักษามา อาจจะ
โอ้ยเดินไม่ออก
ไม่ เรียกว่าไม่ดีเท่าที่ควรนะครับ แต่ก็ผิวหิ้งดีครับ ถ้าพูดถึงความเป็นบ้านๆนะครับ พูดถึงความเป็นบ้านๆ พูดถึง พระบ้านนะครับ ที่ลูกค้าหลายๆคนชอบนะครับ ก็ ในลักษณะนี้น่าจะถูกใจ
โตแต่จริงๆอยากได้ตัวนี้
ใครหลายๆคนนะครับ น่าจะถูกใจใครหลายๆคนนะ พระเนื้อหาสวยนะครับนี่เนื้อหาสวยมีความหนาแน่นนะครับมีความหนาแน่น
อุ้ยแต่มันตายก็หนีข่อยนี่ โดน มันตายก็นี่
ทีเดียวนะครับ พระบ้านๆเลยนะครับ ไม่ได้ <coughs> ถูกตกแต่งเอาไว้นะครับ
ใช่ค่ะเป็นคน อีสานแต่ว่า
องค์นี้บ้านๆสวยๆเลย
ที่ไม่มีที่ไหนไม่ใช่คนแต่ว่าคุณยายเป็นมอญค่ะ
นะครับเนี่ยดูรอยตัดร อยตัด
เป็นผ้าห่ม
นะครับ รอยตัดเนื้อหาต่างๆ นายเบาเสียง
แต่คนก็
นี่ นะครับ สวยมากนะครับ สวยมาก เป็นผิวหิ่งหิ่งแบบนี้นะครับ เป็นผิวหิ่งหิ่งแบบนี้ สวยเดิมๆนะครับ มา องค์ที่สอง ครับ องค์ที่สองนะครับ องค์ที่สองเนี่ยมี การ ลงรักลงทองนะครับ ลงรักลงทองมานะครับ แบบนี้ ก็จะพยายาม ขยายนะครับให้ เห็นเนื้อหาชัดเจนนะครับเห็นเนื้อหาชัดเจนนะครับ นี่ครับ นี่ครับด้านข้างนะครับ ด้านข้าง อันนี้เป็น เนื้อดินนะครับในยุคต้นเหมือนกันนะครับในยุคต้นหลังกระดานนะครับแบบนี้นะครับ หลังกระดานแบบนี้ มีการลงทองนะครับ ยังมี คลาสสิกดีครับแบบนี้นะครับ ขนาดองค์จะเล็กกว่าองค์เมื่อสักครู่นะครับ ขนาดองค์นะครับ แบบนี้ครับอันนี้เป็นพิมพ์ใหญ่อันนี้เป็นพิมพ์เล็กนะครับแบบนี้ กระทัดรัดดีครับกระทัดรัดดี นะครับ นี่ครับ สวยครับ ผิวพรรณนะครับผิวพรรณสวยทีเดียว นะครับ สำหรับพี่ๆเพื่อนๆนะครับ ที่สนใจในพระขุนแผนพิมพ์โบราณนะครับยุคต้นของหลวงพ่อกวยที่สร้างปลุกเสกไว้นะครับไม่ควรพลาดนะครับองค์นี้นะครับ ต่อไปนะครับต่อไปเป็นขุนแผนปลุกกุมารนะครับองค์นี้ มาพร้อมเลี่ยมนะครับ องค์นี้มาพร้อมเลี่ยมนะครับเป็นเนื้อ ออกจะเป็นเนื้อ เขาเรียกว่า เนื้อผงใบลานนะครับเนื้อผงใบลานนะครับอาจจะมีมวลสารอื่นผสมอยู่นะครับเท่าที่ผมเห็นแล้วนะครับเนื้อหาสวยงามมากเลยนะครับองค์นี้นะครับ เป็นทรงกุมารนะครับ เป็นขุนแผนปลุกกุมารนะครับแบบนี้ นี่ครับ เนื้อหามวลสารสวยจัดทีเดียวนะครับสวยจัดทีเดียวแล้วก็ ด้านหลังนะครับรู้สึกเหมือนกับว่าจะมีการจานเอาไว้นะครับ แต่ว่าด้วยความที่พระใช้นะครับมีความสึกกร่อนไปนะครับก็เลยทำให้เห็น รอยจานรอยอะไรเนี่ยไม่ชัดเท่าที่ควรนะครับแบบนี้นะครับ ก็ใครที่ชอบนะครับใครที่ชอบพระที่ เขาเรียกว่ากระทัดรัดหน่อยนะครับกระทัดรัดหน่อยนะครับมีความจัดของเนื้อหามวลสารเยอะๆนะครับก็แนะนำนะครับองค์นี้ เป็นขุนแผนปลุกกุมารนะครับเนื้อ เขาเรียกว่าเนื้อผงใบลานผสมแบบนี้นะครับก็ สวยนะครับสวยพูดได้เลยว่าสวยนะครับองค์นี้สวยมากพร้อมเลี่ยมพร้อมใช้ครับ แล้วก็ได้ไม้งิ้วดำนะครับสมเด็จไม้งิ้วดำมา2องค์นะครับ2องค์ นะครับ นี่ครับเป็นพิมพ์3ชั้นนะครับ3ชั้น แบบนี้นะครับเป็น3ชั้นองค์นี้3ชั้นองค์นี้ก็จะมีจานนะครับเป็นจานอักขระไว้2ตัวแบบนี้นะครับ จานอักขระไว้2ตัวแบบนี้นะครับ นี่ครับ กับอีก1องค์นะครับอีก1องค์ นี่ครับ นี่สมเด็จไม้งิ้วดำนะครับ อีก1องค์จะเป็นพิมพ์นี้ครับ นี่ครับ จะเป็น9ชั้นนิยมนะครับ จะเป็น9ชั้นเกศบัวตูมนะครับ9ชั้นเกศบัวตูม ฝากไว้ด้วยนะครับก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับเราก็จะมาอัปเดตกันอยู่เรื่อยๆแบบนี้นะครับถ้าเรา ได้พระเข้ามาใหม่นะครับได้พระเข้ามาใหม่เราก็จะมาทำคลิปอัปเดต ไว้ให้กับลูกค้านะครับสำหรับพี่ๆนะครับ แฟนพันธุ์แท้นะครับกับเพจบ้านกูมีดีนะครับเพจบ้านกูมีดี FC นะครับ ก็ขอให้ฝากกดติดตามกันไว้นะครับจะได้ไม่พลาด พระใหม่ๆที่เข้ามานะครับพระที่แท้ทันหลวงพ่อกวยปลุกเสกนะครับ คุณภาพ ดีนะครับคุณภาพดีสภาพสวยนะครับก็ ใครที่ สนใจ จะเช่าหาแบ่งปันนะครับก็ติดต่อผมได้นะครับในช่องทาง LINE นะครับแอดไลน์มาที่เบอร์ 065 714 7414 นะครับ <coughs> หรือจะโทรสายตรงมาก็ได้นะครับโทรมาคุยกันนะครับแอดไลน์มานะครับหรือว่าจะติดต่อผมทางช่องทาง Facebook เกียรติศักดิ์พงษาชัยก็ได้นะครับ ได้ทั้ง2ช่องทางนะครับ พระนะครับ ที่เรามาทำคลิปนะครับอาจจะถูกปิดไปบ้างนะครับอาจจะ ถูกจองไปบ้างนะครับยังไงก็อยากให้พี่ๆนะครับตัดสินใจแล้วก็ ทักข้อความนะครับ ไม่ว่าจะช่องทางไหนก็เข้ามาสอบถามกันดูก่อนนะครับ ส่วนราคานะครับของเราเนี่ยมาตรฐานนะครับราคาเนี่ยจับต้องได้นะครับสบายๆกระเป๋า นะครับ แล้วเดี๋ยวถ้าเรามีอะไรใหม่ๆเราก็จะมาอัปเดตกันอยู่เรื่อยๆนะครับก็ฝากกดติดตาม นะครับให้ด้วยนะครับ ลงคลิปใหม่ทุกครั้งนะครับก็จะได้ เจอพระใหม่ๆสวยๆของหลวงพ่อกวยนะครับยังไงก็คลิปนี้ขอบคุณมากๆครับ